สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เอาความสำเร็จลับมาฝากกันอีกแล้วค่ะ โดยใช้ตัวละคร สี่ ตัวละครนะคะ จากทีมผู้สร้างเมืองใหม่กับอดีตผู้สร้างเมืองนะคะ โดยใช้ตัวละคร สี่ ตัวละครคือ Bronya จีพาด เปล่า แล้วก็เซอร์วลนะคะ เนื่องจากเราไม่มี Bronya นะคะ เราก็จะใช้เทคนิคเดิมก็คือไปยืมตัวละคร Bronya จากเพื่อนนะคะ โดยการลงดันนั่นเอง พอเปลี่ยนตัวละครเป็น จีพาด เปล่า เซอร์วลเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปลงดันนะคะ แล้วก็ไปยืมผู้สนับสนุนนะคะ ที่ตั้งเป็น Bronya ให้เรายืมนะคะ พอครบ สี่ ตัวละครนี้ก็เข้าการต่อสู้ได้เลยค่ะ พอต่อสู้เสร็จนะคะ Achievement ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ผู้สร้างเมืองและอดีตผู้สร้างเมืองนะคะ ได้เพชร ห้า เพชรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปความสำเร็จลับนะคะ ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะหาความสำเร็จลับใหม่ๆมาฝากนะคะ เนื่องจากว่าคอนเทนต์เกมยังไม่มีไปต่อนะคะ ต้องรอแพทใหม่นะคะ ก็เลยพามาเก็บความสำเร็จลับกันดีกว่านะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ความสำเร็จลับหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้ค่ะ